วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญครับ ก็คือปู่โต้งครับจะมาเล่าเรื่อง เรื่องเล่าให้ฟังครับ ก็คือจะมีเรื่องอะไรบ้างก็คอยชมกันนะครับ ว่าวันนี้จะสนุกหรือยังไงครับ ก็คือปู่โต้งจะพาเล่านิทานครับ เล่าเรื่องต่างๆครับ ในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าปู่โต้งจะเป็นยังไงครับ ในการเล่าเรื่องครับ เรื่องเล่าต่างๆครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง Phuwadon channel ด้วยครับ ในการทำคลิปต่างๆครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับกับปู่โต้งเล่าเรื่องเรื่องเล่าครับ อ้าววันนี้ก็ได้เป็นแขกของ Phuwadon channel ปู่ก็อายุหกสิบห้าปีแล้ว แต่เมื่อนี้อีมาเล่าเรื่องสามสหายทรหดอีเป็นแบบใดก็ไปฟังกันเลยนะครับ อ้าว นานมาแล้ว มีสามสหาย มีบักขี้มูก บักขี้มูกกับมักเศษแบบนี้ บักขี้มูก แล้วก็บักที่สองก็คือ มักเก่าหลัง มักขันเก่าแบบนี้ มักที่สองเนี่ย แล้วก็มักที่สามเนี่ย มักที่สามก็คือมักหวีแบบนี้ หวีแมงวี เพราะว่าไปได้มาได้ก็ไปนำกันตลอดสามคนนี่นะ ก็เลยมามีเมื่อหนึ่งไปเจอผู้สาว ก็เลยมักถึงสามมันเนี่ย สามสหายหรหดเนี่ย ก็เลยชวนกันว่าอ่ะถ้าผู้ใดชนะนี้ได้ผู้สาวผู้นี้ไปแสน ก็เลยพากันตกลงกันว่า แต่คนนี้มักเช็ดขี้มูก มักขันหลัง มักวี แมงวีแมงวัน ก็เลยว่ากันว่าภายในมื้อนี้ผู้ใดบ่เฮ็ดแบบนี้ แต่คนน่ะก็คือว่าคือว่าเป็นการที่ได้ผู้สาวผู้นั้นไปในมื้อนี้นะครับ ก็เลยพากันตกลงกันเรียบร้อยว่าให้เฮ็ดตามนี้ภายในตั้งแต่มื้อเช้าจนถึงตะเวนตกดินนะไปเอาแล้วครับวันนี้ สามสะหายทรหดนี่ก็ ตกลงกันแล้ว ก็เลยเดินไปตลอดแต่คนก็โอดขนาดอด คันกะคันขันหลัง มักขันหลัง อีเก่าก็เก่าบ่ได้เพราะว่าย้านเสียผู้สาวมักหลายเข้าไปสาวเนี่ยผู้งามงาม บักเสกขี้มูกอะคิดอยู่ในใจเมื่อมือเนี่ยผู้สาวนี่ต้องเป็นของกูว่าซั่น อันนี้ก็อดเอาเข้าไป จักเสร็จขี้มูกเขาตายก็อดเอาขี้มูกย้อยอย่างเงี้ยจนย้อยสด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 ลงมา จนฮอดปากฮอดคางก็เฉย มักอัน มักพัดแมงวีนี่ก็ คิดไว้เอ้ยมื้อนี้ละเป็นของกูแน่นอนผู้สาวอะ สู้บ่สู้กูหรอก อืม แค่พัดแมงวีซื้อนะอดได้นะกู อันนี้ก็เลย พากันโอดตั้งนานแล้วมั้งเนี่ย เลยบัก บักเสร็จขี้มูกมันน่ะ เสร็จขี้มูกมันนี่น่ะ อดบ่ไหวแท้ๆมันน่ะไอ้ห่าเนี่ย ก็เลยว่า เอาซะแล้วใส่อุบายขึ้นมาทนบ่ไหวแต่กูบ่อยากเสียผู้สาวซั่น ก็เลย เก็บพึ่ง ดวงอาทิตย์อีตกแล้วเหลืออีกประมาณ น้อยเดียวเดี๋ยวไป แต่คนก็อดขนาดบักเสร็จขี้มูกเลยอดบ่ไหวก็เลยเบาขึ้น เอ๊ะมื้อนั้นสู สองคนนี้เคยเห็นบ่กูไปล่าสัตว์มันนะ เห็นนั้นกระต่ายอยู่ในโหงไม้ กูเลยค่อยๆย่อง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 ไปว่าซั่น ย่องย่องไปแล้วก็ เอ๊ะเห็นบ่ได้หื้อซ้ำเอาธนูไปว่าซั่น มักเสกขี้มูกเว้าน่ะ ก็เลยว่า เดี๋ยว กูเลยยิงใส่กระต่าย เขาเลยถามว่ามึงยิงแบบใดว่าซั่นถามบักเสร็จขี้มูกน่ะ บักขี้มูกก็เลยว่า อ้าวกูก็ยิงแบบนี้ตัว จึ๊บ ตายกระต่ายว่าซั่นเสร็จขี้มูกก็เลย ว่ามันนี่โอ้ยโล่งอกไปแล้วได้เสร็จแล้วกูว่าซั่น เพราะสองคนนี้โอ้บักนี้ เออมันยิงของมันแม่นแม่นแม่นว่าซั่นหานี้ก็บ่ได้เสียใจหยังไป ก็เลยเสร็จขี้มูกนี่เรียบร้อยไปแล้วในการเซตของมันนะ <laughs> บัดนี้ บักที่สองมันน่ะบักขันหลังมันน่ะ ขันอดบ่ไหวคือกันนะไปเอ้ยมันบ่แม่นบ่แม่น ยิงแบบนั้นน่ะ มึงยิงมึงบ่ได้จกธนูบ่เนี่ยนั่นไง ก็เลยบักขันล่างก็เลยเนี่ยมึงต้องจกธนูแบบนี้จกออกมาแบบนี้มาซั่น จกออกมาน่ะจกมาแบบนี้แล้วก็ค่อยยิงมาซั่น บักขันหลังก็โอ้ยเรียบร้อย มื้อนี้ก็ได้ ได้เกาหลังแล้วมื้อนี้กว่าเพราะฉะนั้นเออแม่นเนาะสู้สองคนนี่แม่นแล้วแม่นแล้ว วันนี้ บัก หีสามมันเนี่ยโอ้เศร้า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 สู้สู้สองคนนี่ตัวกูทั้งนั้นกูบ่เสียหรอกสู้โอ้เศร้าเศร้าเศร้าอืม <laughs> เลย วีแมงวีเนี่ย สามคนก็เลยถือว่าเป็นโมฆะใช่ไหม เอาไปมาเลยตกลงกันว่าโอ้ยเศร้าเศร้ามื้อนี้โมฆะบ่เอาบ่เอา โอเคจบไปเรื่องนี้นะ เนี่ยก็คือสามสหายทรหดในการใช้ไหวพริบ ในการใช้ชีวิตประจำวัน ว่าเฮ็ดแบบใดให้ตัวเองอยู่รอดได้ คติเรื่องนี้ก็มีว่า อย่าไปเบียดเบียนผู้อื่น ผู้อื่นอีเฮ็ดแบบใดก็คือให้เฮ็ดแบบนั้น ถ้าไปเบียดเบียนเขาก็อีเป็นทุกข์เป็นกรรมของผู้ไปเบียดเบียน อันนี้ก็เป็นคติอีกอย่างหนึ่ง เรื่องนี้ก็จบไปแล้วเดี๋ยวเรา ไปเว้าอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ เรื่องที่สอง ก็คือ เสือ เรื่องเสือเนี่ย ก็คือ ครูเสือขึ้นต้นไม้ เป็นแบบใดที่ครูเสือขึ้นต้นไม้น่ะ ได้เว้าให้ฟังเด้อทีนี้ อ้าวผมผมนี่นะโอ้ย งอกไหลแล้วฮะมึงเด้อ งอกไหลแล้ว หกสิบห้าปีแล้วเนี่ยปู่โต้งก็ได้ อ่าวันนี้มาเว้ากันแล้วมันนะ เรื่องนี้ก็คือว่ามีอยู่ว่า ครูเสือขึ้นต้นไม้เนาะก็คือ เป็นเรื่องเว้าเรื่อง เว้าเว้าต่อๆกันมาปู่ย่าตายายเข้าไปก็อีมี สัตว์นานาชนิดไปเต็มเลยตาม พื้นดินพื้นนี้นะก็คือเว้าภาษาคนเว้ากันเนอะไป ช่วงนั้นน่ะ เว้ากันเว้าหยังทำมาหากินหยัง ไปตามภาษาสัตว์ทั้งหลาย ก็เลยมีอยู่ มื้อหนึ่ง เสือนี้แต่ก่อน หากินบ่เป็น มีแต่นอนอย่างเดียว นอนก็มีแต่ให้ตัวอื่น ก็คือมอยแต่หาหาอันโตที่มันอีตายใช่ไหมอีตายก็โดดคุบเอา โดดคุบกิน ก็เลยเสือนี้ ไปเจอแมวไปปะเนี่ย เจอแมว แมวนี้หากินเก่งเก่งใช่ไหม ว่าคุบหยัง ขานหยังเงียบปานหยังใช่ไหม ก็เลย ไปเบิ่งเอ๊ะแมวนี่คือหากินเก่งแท้ละ กินแมวนี่ดีบ่ กำลังหิวเว้ย เสือก็เว้ามาเนี่ย ก็เลยไป หลอกให้แมว สอนนั้น การทำมาหากินการใช้ชีวิตแบบ เฮ็ดแบบใดอีให้ได้กิน สัตว์กินหยังหลายๆสินี่นะ ก็เลย ไปตั๋วแมวว่าแมวว่า เอ้า เจ้า อ้าว เอาแล้วครับ แมวก็เริ่มเบิ่งแล้วครับนั่นน่ะ มูน <laughs> บ่เลี้ยงแมว <laughs> แต่เรื่องนี้มันก็มีความเป็นจริงมาครับ ก็เลยไปตั๋วให้แมวสอน ฝึกวิชาอย่างต่างๆทีนี้นะเสือ แมวนี่ก็ ย้านเสือกินเดี๋ยวไปทีแรกนะ ก็เลยสอนให้เบิดกันย่องการมองการเนี่ยคุบสัตว์แบบใดกินแบบใด แล้วก็ เฮ็ดแบบใดให้ตัวเบาบ่ให้มีเสียงหยังนะสอนเบิดทุกสิ่งทุกอย่างไปแมวก็ได้ แต่ว่าบ่สอนอย่างหนึ่งที่แมวแมวก็ฉลาดอยู่ครับ ก็เลยบ่สอนอย่างหนึ่ง ให้กับเสือ พอเสือ สำเร็จวิชานั้นเรียบร้อยปุ๊บปั๊บ ก็คิดในใจแล้วมึงตายแน่นอน ครูตัวนี้มันตัวน้อยมันนี่มาเป็นครูกูได้ซะได้มัน เสือบอกว่า เอาแล้วมันเนี่ย แมวก็สั่งหอนใจแล้วเลี้ยวเบิ่งก็เอ๊ะ กินกูแฮหลา แมวก็ได้คิดอยู่ในใจ ว่าจ้องขนาดเสือก็ได้น้ำลายเฮ้ยเยิดเยิดอยู่ไป เสือก็เลยอดบ่ไหวเว้าขึ้นมา มักแมวมึงตายแน่นอนบัดเนี่ยกูเก่งแล้ว เก่งกว่ามึงอีกกูตัวใหญ่แล่นไหว มึงอีมาสู้กูแบบใดมันนะ แมวก็ คิดอยู่ในใจโอ้ย ตาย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 อีกินกันแล้วมันอุตส่าห์สอนหยังให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ดีกูบ่สอนให้อย่างหนึ่ง เสือก็อีโดดขุบปั๊บแมวก็โดดหลบปั๊บไปเลยใช่ไหม พอนี้ แมวก็เห็นต้นไม้ซะแล้วมันต้นไม้อะต้นใหญ่สูง แมวก็โดดขึ้นไปกวนจุ๊บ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 ขึ้นไป แลนขึ้นต้นไม้แมวก็ได้ นั่นแหละก็คือเสือบ่ได้ อีกอย่างหนึ่งคือ แมวบ่ได้สอนให้ขึ้นต้นไม้เสือก็เลยขึ้นต้นไม้บ่เป็นเท่าซุมื้อนี้แต่การหากินหยังก็คือหากินแบบแมวเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คืออันนี้เป็นเรื่องเล่าหยังต่อๆกันมาจากปู่ย่าตายาย ก็คือเป็นเรื่องจริง บ่ได้อิงนิยายครับ ก็คือ เล่าๆต่อๆกันมาเป็นแบบนี้ก็คือครู ครูเสือขึ้นต้นไม้ ก็คือแมวนะครับแมวซ่อนเสือ แต่เสือจะกินแมว แมวก็เลยโดดขึ้นต้นไม้นะเรียกวิชาเดียวก็คือการขึ้นต้นไม้ เสือก็เลยอดกินแมวเลยเจ็บใจตั้งแต่นั้นมาเสือก็ได้ ซุมื้อนี้การหาอยู่หากินหยังก็เลยคือกับแมวเพราะว่าแมว เป็นผู้เป็นขู ขูของเสือนะผู้ใดบ่ฮู้ก็คือได้รู้มื้อนี้ละนั่นนะ อันนี้ก็จบไปแล้วก็คือมีคติว่า รู้ได้แต่บ่สู้รู้ตนเอง ถ้าคนอื่นรู้หลาย เฮาก็ควรเงียบไว้ สิ่งที่มีประโยชน์กับเฮานั่นนะอันนี้ก็คือคติประจำใจสำหรับครูเสือขึ้นต้นไม้ แล้วก็มาเรื่องที่สามครับเรื่องสุดท้ายทีนี้ นะมื้อนี้ปู่โต้งกับยีเว้าให้ฟังเรื่องสุดท้าย ก็คือ เรื่อง ใสเดือนได้แหวน เป็นเรื่องใสเดือนได้แหวนนะครับ บางคนก็บ่รู้ว่าเป็นหยังใสเดือนได้แหวนแบบใด ก็คืออีได้รู้มื้อนี้ละว่าอีเป็นแบบใด เพราะว่าบางคนก็บ่รู้ประวัติความเป็นมาของใสเดือนแต่มื้อนี้ก็อีรู้ว่าใสเดือนความเป็นมาแบบใดตั้งแต่กี้ ตั้งแต่โบราณมาเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เล่าขานกันมาแล้วก็สืบๆๆทอดกันมาปากต่อปากมา เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องจริง เดี๋ยวอีเว้าให้ฟังเลยนะครับ ทีนี้ว่าใสเดือนได้แหวนแบบใด ก็คือนานมาแล้วครั้งหนึ่ง ก็คือมี ผู้สาวคู่หนึ่ง มักกันหลายหลาย แต่แม่นบ่มัก บ่มักผู้สาวเนี่ย เออบ่มักผู้ชายครับนั่นแหละ ก็เลย แบบขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างบ่ให้มักกัน ในสมัยนั้น ก็เลยผู้สาวกับผู้ชายก็เลยเว้ากันว่า เออ ผู้สาวก็ชื่อว่า อ้อย ผู้ชายก็ชื่อว่าขวัญ นะ ก็เลยว่าอ้อย อันถ้าอ้ายตายนี่ โตอีฮักอ้ายคือเก่าบ่ ผู้สาวก็ว่า ฮักฮักอ้ายคือเก่านั่นล่ะ ก็เลยว่าถ้าถ้าอ้ายเกิดเป็น สัตว์หรือเป็นอันน่าเกลียดเนี่ยนะโตมักอ้ายบ่น่ะ มักมักอ้ายคือเก่าเจ้าอีเป็นหยังข้อยก็ฮักนั่นนะ ผู้บ่าวก็เลยดีใจไป บัดนี้ หลายปีต่อมา ผู้บ่าวก็เลยตายตายก่อนผู้สาวแต่บ่ได้หันได้แต่งงานกันก็คือผู้ อันแม่เฒ่าขัดขวางนะ ก็เลยบ่ได้แต่งงานกัน ผู้บ่าวก็เลยตายก่อน <coughs> โอ้ย เฮาเฮาหลายกับนี่เลย <laughs> บัดนี้ผู้ ผู้สาวก็เลย เสียใจหลายหลายว่าผู้บ่าวตาย ก็เลยนั่งรอนอนรอนั่นน่ะ ว่าผู้บ่าวนี่มาเกิดเป็นหยังนี่ไป ผู้บ่าวก็ตายไปแล้วบัดนี้ ตายไปแล้วไปเกิดเป็นไส้เดือนบัดนี้ครับ เกิดเป็นไส้เดือนมาบัดนี้ ผู้สาวก็ไปเบิ่งหนังพอดีบัดนี้หนังกลางแปลงนี่ครับหนังกลางแปลง เบิ่งหนังตะลอกตาลุงหยังไปนะในสมัยนั้นนะครับ ก็เลยไปนั่งอยู่ ผู้บ่าวนี่ก็เป็นไส้เดือนมาซะแล้วบ่นยบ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 นะ ผู้สาวก็ นั่งกงโกะ ใส่ผ้าถุงเนาะเนี่ยก่อนนั่งกงโกะอยู่นี่ ผู้บ่าวมาก็ โดดจั่วขึ้นเลยสาวโอ้ย <laughs> พอนั่นแหละ ปั๊บ บ่พอ สองสามเดือนได้ลูกมาเนี่ยครับได้ลูกมาเนี่ย ผู้บ่าวกับผู้สาวผู้บ่าวเป็นไส้เดือนใช่ไหมผู้สาวเป็นคนนะ ก็เลย ไปออกลูกมานะครับ ผู้สาวชื่ออ้อยไปออกลูก อยู่โอ่งหลังบ้าน ผู้แม่เฮาก็บ่รู้ทีแรกนะ เพราะว่าแต่ละมื้ออีให้ลูกสาวนี้ไป ทำบุญอยู่วัดนั่นแหละ ลูกสาวก็ไปตามปกตินั่นแหละ ก็เลย มีมื้อหนึ่ง แม่เฮาก็เลยสงสัยเอ๊ะอีนี่มันไปหยังแต่หลังบ้านแท้ซุมื้อซุมื้อขนาดไปวัดมาแล้วมันก็ยังไปหลังบ้าน มื้อใดบ่ได้ไปวัดแม่งอยู่หลังบ้านเบิดมื้อนั่นน่ะ ลูกสาวเมืองก็เลยไป บีบนม บีบนมให้ลูกกินอยู่ในโอ่งเป็นไส้เดือนเป็นหมื่นเป็นแสนโต ดูดกินจวบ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 อยู่เลยลูกก็ได้ กินนมอ่ะ พอเหมือน ให้นมเสร็จปุ๊บ เมยาที่ปะเนี่ยเมยามาแอบมาข้างล่างมาเบิ่งเอ๊ะอีนี่มันเฮ็ดหยังฮึ ส่องเบิ่งเข้าไป โอ้ มันยังอยู่ในโอ่งเลยฮึ มันคือ บีบนมบีบหยังให้นั่นน่ะ ก็เลย พอลูกสาวออกไปเมยาก็เลยมา เบิ่ง โอ้ มัน ขี้กระเดียนตัวเนี่ย ห่างเอ้ยมันเลี้ยงขี้กระเดียนบ่อืมมื้ออื่นนี่แหละมึงตายแน่นอน มันนะ เมียามึงใส่ซะแล้วมันนะ พอมื้ออื่นมาเมียาคิดแล้วเมื่อคืนนะ คิดว่ามื้ออื่นเนี่ยมึงกูให้มันไปวัดว่าซั่น บอกลูกสาวซะแล้วเนี่ยไปวัด ลูกสาวก็ไปแล้วไปวัดแต่เช้า ไปวัดก็คิดถึงแต่ลูกมันนะโอ้ตายลูกกูป่านนี้อยากกินนมอยาก ข้าวยากน้ำแล้ววะ ก็เลย ไปวัดอยู่ตั้งเฮิงไปเมียาก็เลย ต้มน้ำฮ้อนมันนะ ฮ้อน ฟดบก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 ขึ้นบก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 ขึ้นไปควันหุยหุยหุย จับกาน้ำซะแล้วมันนะจับมาปั๊บ มึงตายแน่นอนมึงนะ บักไส้เดือนทั้งหลายมันนะ ก็เลยไปที่โอ่งมันนะไปโอ่งปั๊บ มึงมึงมึงเนี่ย มึงตาย บ่เรียกจักตัวแน่นอน ก็เลย น้ำฮ้อน อยู่ในการหวดไป ไส้ไส้เดือนยังก็ขี้กระเดือนยังก็โดดโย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  ตายเป็นแถวไป เดือดตัวหนึ่งโดดขึ้นมาตุ้มออกมา ออกจากองค์ตัวหนึ่งเข้าไปบ่ตาย ก็เลยรอดตัวหนึ่ง บัดนี้พอผู้แม่หมามันนะ ผู้แม่ซื้ออ้อยนะ ก็เลย มาจากวัด เฝ้าคณะไปเฝ้าเอานมไปบีบให้ลูกกินนะ ลูกเป็นหมื่นเป็นแสนตัวนะ ขี้กระเดียนนะนั่นน่ะอยู่ในโอ่งนะ ก็เลยเฝ้าไปแล้วก็ ไป ส่องเบิ่งโอ่ง ปั๊บ เอ ลูกข้อยคือตายเบิดบัดเนี่ยโอ้ยนั่นน่ะ ผู้อัน ถืออ้อยก็ไห้ ขนาดจะไปน้ำตาตกน้ำตาย้อยน้ำตายาง จนอีเป็นไส้เลือดใช่ไหมน้ำตา ว่าเห็นลูกนี่ตายเบิดสุตัวไปบ่เหลือจากตัวซะแล้วบัดเนี่ย ก็เลย พอให้อยู่หั่น เถิงเติบ ผู้ลูกเหลืออีกตัวหนึ่งก็เลยฮ้องขึ้นมา แม่ แม่เอ้ยแม่ ว่าเบาได้ใช่ไหม ขี้กระเดียน อันแม่โซนซอนแม่โซนฮอนลวกแม่โซนฮอนลวก ตายเบิดแล้ว ไอ้นุ่งเฮานา ผู้ลูกก็ได้ ผู้แม่ก็เลยโอ้ตายตายไม่ไปได้ดีเนาะบัดเนี่ย เลี้ยงลูกอยู่ตัวเดียว ขันอีเลี้ยงอยู่นี้ ผู้แม่ยาก็ซ้ำอีฆ่าลูก ก็เลยบอกลูกมันนะผู้เป็นไส้เดือนว่าเออตั้งแต่นี้ไป ให้ ให้ไป บ้องอื่นเด้อ ไปแล้วอย่าสู้ไป กินผักกินหญ้า ตื้อไปเฮ็ดให้ต้นล็อกต้นไม้อย่างเข้าตายเด้อ ก็คือไปนี่ไปซอยเข้าหวนดอกหวนดินไป หากินตามดินแต่อย่าไปเฮ็ดให้ต้นมอกต้นไม้หรือ เฮ็ดให้เสียหายอย่างของเขา ผู้แม่เว้านะ ผู้ลูกก็ครับแม่ ผมสิไปแล้ว ผมอีเฮ็ดตามคำแม่บอก ผู้แม่ก็เลยดีโตนลูก ก็เลยมีแว่นอยู่บงหนึ่ง ใช่ไหมแว่นอยู่ในมือนะ ก็เลยอันนี้ก็คือแว่นที่ผู้บ่าวที่ตายไปแล้วเป็นไส้เดือนเอาให้ตั้งแต่นั้นมา ก็เลยฮอดให้ เอาลูกอันนี้แม่ก็บ่มีหยังให้ก็เลยเอาแว่นนี้ให้ลูก สวมใส่คอนี้ซะแล้วนะสวมใส่คออัน ขี้กระเดียน นะ ขี้กระเดียนก็ เป็นป้องอยู่นี่ซะแล้วนะ เป็นแว่น สวมมาเฮาซุมือนี่ครับ แต่ละคนที่เห็นก็คือให้สังเกตเบิ่งดีๆซุมือนี่นะ ว่าที่เว้าไปเป็นจริงบ่ เพราะว่า ขี้กระเดียนถ้าเบิ่งดีๆแต่คนอีเห็น หัวขี้กระเดียนมันอีเป็นป้อง คือกับแว่นนั่นแหละก็คือประวัติความเป็นมาของไส้เดือน ว่าไส้เดือนได้แหวนจากแม่ตั้งแต่นั้นมาจนถึงซุมือนี้ อันนี้ก็คือประวัติของไส้เดือน อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเล่าเรื่องของปู่โต้งเด้อ กับฝากให้กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับช่องของ Phuwadon Channel เด้อครับ เพราะว่า Phuwadon Channel กับเป็นผู้เชิญปู่โต้งมาเล่าเรื่องในมื้อนี้ ก็ขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆที่มารับชมด้วยในมื้อนี้ ถ้าได้ผลการตอบรับดี ปู่โต้งก็อีมาเล่าเรื่อง เรื่องเล่าอีกให้ฟังอีกว่าสิเป็นแบบใดแบบใดอีเว้าเป็นตอนเป็นตอนไปคือเก่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ปู่โต้งก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ